ถั่วงอกผักราคาถูกที่มีประโยชน์มากมายกว่าที่คิด แต่ที่สำคัญก็คือไม่ควรมองข้ามเรื่องความสะอาดนะคะ ให้มั่นใจที่สุดก็คือเพาะเองทำง่ายมาก เริ่มทานได้ตั้งแต่วันแรก ๆ เลย วันนี้เรามีวิธีการเพาะถั่วงอกเองที่บ้านแบบง่าย ๆ มาฝากนะคะ เพื่อนๆดูวิดีโอแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เราจะนำถั่วเขียวนะคะ ที่เราจะเพาะเนี่ยนะคะ ปริมาณที่ต้องการตามต้องการเลย แล้วก็เลือกเมล็ดเสียๆออกนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่ข้ามคืนนะคะ ให้ถั่วเขียวเริ่มเปิด ตอนที่ถั่วเขียวเริ่มเปิดนี่เพื่อนๆก็สามารถเริ่มทานได้แล้วนะคะ คือสามารถนำไปโรยใส่สลัดทำสมูทตี้หรือว่าทำโจ๊ก แต่ถ้าจะทานถั่วงอกที่แบบใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าใส่ขนมจีนอันนี้ก็คือประมาณ 3-4 วันก็ทานได้แล้วค่ะ ภาชนะที่เราเพาะในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าขนมจีน แล้วก็ขวดเพาะถั่วงอกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็นำใส่ขวดหรือว่านำใส่ตะกร้า แล้วก็ล้างน้ำเขาทุกเช้านะคะ แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ ทำแบบนี้นะคะ วนไปเช้าขึ้นมาก็ล้างให้สะอาด แล้วก็หาอะไรคลุมไว้ประมาณ 3-4 วัน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการเพาะถั่วงอก ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าถั่วงอกจะมีวิตามินซี วิตามินบี มีไฟเบอร์ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงผิว ลดน้ำหนัก แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ หรือว่าโรคมะเร็งนะคะ แต่ก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือถั่วงอกเป็นพืชที่มีพลังชีวิต หรือเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ